สาดดีเพื่เพียงดีพีเนาะมีห้าชิมายางสื่อของปีแม่ห้าสือของประเทศขอบุญเนาะเพื่อนี้ามาแต่่ายเมนของเนาะีข้าชิหายางตลาดแด่เ่อพียงยางสืส่อของตเมื se ่อกคงที่้าแวนเนี่ยจะว่าข้ามาเวนตอนแรกเนาะ มหาคือของนะ มีหางหาซื้อเปิดปีเปิดตอนต้นแรกตอนเสาเนี่ยตอนเสาเป็เน,นขาย,ขายทางทางแต่ตอนแรล่ง่นก็จะปิดเนาะกิดเรือคว้ายส่วนหนึ่งหาซือไก่เน,น,น,นี่ยหาซื้อ,อได้อยู่บ่าเวไก่ครับ ได้ักสู่เขาบอยสื้พักสู่ด้วนตลาดเป็่นกเรเลิมเก็บ,บไปเลยเนาะประมาตตอนแดกเ้าจะเก็บไปเดไหมไม่มีสำหนันนแ่มมีำหนี่อนเลิอลเลดูดส,ลส่ะสินี่เด็ายมีมีบ่ ตามฝนมั้งนีคนเลือดป่ะาาอนนี้ดมไก่คะไหมไก่ไปไป ถ้าบูมีห้ากาแาอย่างไปห้าเพิ่อเป็นเก็บเล้เพื่อนพี่นนอง ไก่อ่าีบเพิ่งโลกไก่ี่แต่โอบหไก่้งละโล่้งโ่ลโเนคอามาสื่อของสืเ็ับปุ่นกินแรงเนอะเพื่อนขอบคุณข้าวสื่อไหวเละเนาะอยู่กระตารดครับ มาซื้อไก่ซื้อตีนไก่ไปเห็ดเห็ดสี่ไก่ไปเห็ดน้ำแกงเนาะเดี๋ยวา่ายใจเงิงงนขะึ้นแล้วเนาะซื้อตีนไก่กับไก่สื่อแล้วไอ้เนาะซื้อนไก่เดี๋ยวฮันจิไปหาฮันจิไปซื้อเข่าอีกเนาะเข่า เขาจะพักเดมเขาสู้โลหนึ่งเขาบอกไปว่งเขากันเนาะยักโลนางนี่กาไทยแต่ว่า เออเขาเขาเขาบอกให้ซื้อกาไดลูกกาไทยราอะไรก็ม่รู้เขาบอกในี่ยแมนหนไอันนี้คื่กันพี่กัาิาซื้อกาไทยโอ้โอออหซื้อกาิแมนเนีอทง,องนึงจูเนาะะไเอาทงเองไปเนยใครอยากได้ตัวซีปโปรคนนตัวใหญ่คน่ นี่แหละไปเด้อนี่แหละทุ่งนี่แหละอะ <laughs> <laughs> การท้า่ั้นอย่าบริหารตัวนี้แล้วก็สัวนลยที่ลงทุนได้หาที่หายไปต้องสูนไ็เลยผมว่าในที่ที่มาสื่อที่มา เมื่อเนาะพี่น้องมา,าดิการเดินทางาไกลเติี่น้องประมาณสิบเจ็ดกิโลวาโลา่าสิบกว่ากิโลเนาะยี่สิบห้าสามพันชิ้เมื่อห่อนเนาะพอดีเมือ่ออปีใหม่สั่งให้ซื้อเนี่ยไปเห็ดกระปุกพอเขาสั่เห็ดกระปุกกินและ เรา,า,างไปงไหหามง,งินไอยังเดียนรับต้องพี่น้องนอนันไปรถฮะอุ้ยตกใจเป็ด งูน่าูเอนงูเหนียวนี่ตายหรือเปตายเขาให้พวกันตายอุ้ยเอากินบ่โมเมนต์เอียนได้โมเมนต์เอียนได้ไหมเสียเอามื่องูน่ารู้เพื่นเห็นคขายในตลาดเนาะอจ้า อะไรนี่เจ็ดสิบโอ้เจ็ดสิบถาข่อยกินข่อยซื้อเมือถ่ายคลิปเลยเอาไปกินไปไปนะ,ปะเพื่อนเดี๋ยวเอามาแวะซื้อหนังกินเนาะอว้า,รา,าวร้านยูร่ามาหาเอาไปอเาอเาไปรอดป่ อันไหเอานี่มีเป็น้าจะมีเมนูให้แนะนำด้วย่าลาเต้คาปูชิโน่ยินเอาชาเขียวเย็น อยู่เมืองคงเนาะพี่ด้องเมืองคงแข็งสรวันเนาะหานเป็นต่างอยู่แค่มทา่าพอดียวบรรยากาศดีเป็นดีเนาะนามอแม่ ชาเขียวเออหรือว่าอานามันนั่นบอสดวานามาเกียงครับคุณวุฒอา่านามาเกียงแท้นอันนั่านำเกียงแทนาเขียว้ะเพาเขียวอันอเนหเน็นได้นะเอออันเลยอกะดบเ็นหาเอากน,น้นรเพราเยวห้ากรสิกับ ได้เลยน้องหัวเราะสองเกลียวชาเขียวกับแก้วนึงเจีกับแก้วนึงเจี๊ยบพันน้องน้องกาแฟโปฮ้าคือคือสุดซุดกาแฟแก้วละเจี๊ยบพันไปโอเป็ียัง แบบแบบเดียวไปพอดีบรรยากาศตอนแรกนอกพวกพี่น้องเอาเมื่อกำในแม่สามพันชเม,มื่อหอยกับพวกพี่น้องกับเมื่อบ้านเขาเนะโโาะรสชาติแซ <ใน S 2> ่บแบ่น้องได้ชิม,มกาแฟกาแฟโบราณจอกละเจ็ดพันเจ็ดพันจ็ดบาทวะ เห็นเนาะรสชาติแาาซ่บๆซงานต่างต่างอยู่เมืองโคงเชโดบสุดยองโคงเชโดสแต่ก<ต>็ราคาพันกิมเป็นมาของแพงเนาะเป็นกันเลยขึ้นแล้วค่ะไปกราบอดีเดี๋ยวพอผิดหล่อมาหนึ่งคำแห่งเลยบอกร้ายเถื่อนแล้วลลว,ว่าสิกาเป็ีจวัดท่านในกราฟด้วยเถื่อ์ ตอนนี้น้องอันกมาหอดปลเป็นีเดียบเยนอพื่อนเาค้งเข้านองบอกเขนหานเท้าขอคือคลองมาห่ีใหม่เหุน่ะทีใหม่สบายดีพี่น้องกํลังเหตุกินแรงเนาะมาหอดเนาะอ้ายงดสบายดีเด้อกำลังขวากบขบีกำลังขวากบหอมเป็นหอมเลยี

บดเวให right? ้ aro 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 ูข้าวเอียงให้้เป็นทงดังๆติกไทกินกับเ่นนี่เนบื่ออะก้อากินกินกินโดโด้เสบนะฮะไม่่อยซื้อเดี๋ยวคอยวันสีสบคอยวันสีเป็นคือขาจีบานนเมีท้องไรก็จีีหม่ มาเสียมเนาะทีจะเข้าอ่านหนัสืออันนั้นป่านาอันหกแผ่นต้องแปลต้องก็ซื้อซื้อไปขายนะครายการตอนนี้น้องงานก็มาฮอดบ้านสิ่งเหลืเมื่อนอกเนาะเพ่พี่น้องเพราะว่างานชิมะนอนนอกเน้องอื่นกับสิ่งไปองเฮียนเนาะสำหรับชิมนี้ก็จะจบเพียงสามนิดเพราะพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามครับชมสองงานจบคลิปเน้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายเพื่นเพื่อน